ครับวันนี้นะครับบูธมาสด้าในงานมหกรรมยานยนต์หรือ Motor Expo นะครับเราก็ได้มีการเปิดตัวรถหลายรุ่นมากเลยนะครับ รุ่นที่อยู่ข้างหลังผมบนเวทีก็คือรถ Mazda CX-3 นะครับซึ่งเป็นรุ่น Model Year 2021 นะครับโดยจุดเด่นของ Mazda CX-3 เนี่ยคือรถ crossover SUV ที่เป็นเจ้าของได้ง่ายด้วยราคาที่ย่อมเยานะครับแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานที่ดีกว่ารถในระดับเดียวกันนะครับนอกจาก CX-3 Model Year 2021 แล้วนะครับ Mazda ยังเปิดตัวรถรุ่นฉลองครบรอบ 100 ปีของ Mazda ในปีนี้นะครับก็คือรุ่น Mazda 2 Mazda 3 แล้วก็ CX-30 นะครับซึ่งเป็นรถ รุ่น 100 ปี Limited Edition นะครับในงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้นะครับ Mazda ตั้งใจที่จะหยิบยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับเป็นข้อเสนอด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้น1นะครับแล้วก็มีเรื่องของการขยายเวลารับประกันคุณภาพนะครับจาก 3 ปีเป็น 5 ปี หรือว่า 150,000 กิโลเมตรนะครับมีในเรื่องของฟรีค่าแรงนะครับเป็นเวลา 5 ปีนะครับเรียนเชิญที่บูธมาสด้าครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors นะครับที่งาน Motor Expo 2020 แห่งนี้นะครับวันนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเรานะครับที่บูธเราก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ Outlander PHEV พูดถึงรถยนต์ PHEV นะครับคืออะไรนะครับขออนุญาตง่ายๆครับผมคือเป็นรถที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเครื่องยนต์นะครับที่มาจากน้ำมันนะครับมาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับแล้วมีคำว่า plug in นะครับซึ่งก็หมายความว่ารถคันนี้สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากบ้านแล้วก็จากสถานที่ข้างนอกได้ด้วย ก็มีความโดดเด่นและแตกต่างนะครับจากคู่แข่งอย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่ตัว กำลังนะครับเราผลิตแรงม้าออกมาได้ทั้งหมดเนี่ย305 แรงม้านะครับอันนี้ก็คำนวณมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับเรามี Twin Motors นะครับผสานกับเครื่องยนต์นะครับที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับซึ่งก็เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ E20 นะครับแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ยังไม่พอครับ ถูกขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อนะครับแบบ Full Time นะครับซึ่งเราไม่เรียกว่าเป็นระบบ 4 wheel drive นะครับสำหรับ Mitsubishi Motors ของเราเราเรียกว่าเป็นระบบ Super All Wheel Control นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดมาจาก Mitsubishi Lancer Evolution นอกจากนั้นครับ รถคันนี้ยังมีจุดเด่นอีกมากมายนะครับ รถของเรา สามารถแบ่งปันพลังงานนะครับให้กลับมาใช้ที่บ้านได้อีกด้วยนะครับโดยอันนี้ก็จะผ่านทางเทคโนโลยีเราเรียกว่า Dendro Drive House นะครับเราก็ได้นำรถยนต์นะครับรุ่นอื่นๆของ Mitsubishi Motors นะครับมาจัดแสดงล่าสุดนี้เร็วๆนี้เราเพิ่งทำการเปิดตัวนะครับรุ่นย่อยของ Mitsubishi Triton นะครับภายใต้คอนเซปต์ตัวเตี้ยหน้าดุนะครับสุดแกร่งแต่งเฟี้ยวนะครับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับ GT นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับอันนี้ก็ยังคงเหนียวแน่นครับภายใต้คอนเซปต์ของความเป็น Premium Pickup นะครับซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันนะครับเรามีฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับและก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 0.99% และนอกเหนือจากนั้นครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ทำการจองและออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับยกเว้น Outlander PHEV นะครับได้รับสิทธิ์ร่วมลุ้นนะครับในแคมเปญ Super Surprise นะครับลุ้นรับ Mitsubishi ช่วยผ่อนนะครับรางวัลใหญ่มูลค่าถึง 400,000 บาทเลยทีเดียว อยากจะเชิญชวนมาที่งาน Motor Expo แห่งนี้นะครับและแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรา